โอ้ยเจอเพื่อนด้วยนะคะ เจ๊ขันนะคะแม่แม่เจ๊ขัน นะคะ เจ๊ขันแล้วก็หนุ่มหล่อของเรานะคะแม่แม่โอ้โอ้โอ้เบรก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  <laughs> น้อยสุดทำไมเดินหน้าน่ะ อยากเป็นผู้นำเหรอ โอ้ ควานโต้งบอกว่าตามลำดับความสวยนะคะแม่แม่ <laughs> โอ้ เชือกแรกบัวตองเชือกที่สองคำหมื่นเชือกที่สามเจ๊ขัน เชือกที่สี่หนุ่มหล่อนะคะแม่แม่ผู้ชายมีน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะแม่แม่มีเสียงฟ้าร้องมืดครึ้มนะคะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ ไปไม่ได้นะคะ ยืนรอน้องน้องรีบเลยนะคะ เดินจ้ำจ้ำเลยคำหมื่นบอกบัวตองเร็วๆหน่อยหนุ่มๆเข้าไปกันหมดแล้วนะคะ ดูหางดูหางนะคะ ดูนะคะ บัวตองบอกว่าคำหมื่นขอเดินหน้าได้ไหมนะคะ เดินด้านหลังไม่ได้นะคะ ขอเป็นผู้นำดีกว่านะคะ บัวตองบอกนะคะแม่แม่ มืดครึ้มนะคะแม่แม่เหมือนฝนจะตก ก็ภาวนาให้ฝนตกนะคะหญ้าของเราจะได้งอกสวยๆเนาะแม่แม่เพราะว่าแห้งแล้งมากเลยนะคะ แต่ภาวนาว่าอย่ามีลม อย่ามีฟ้าร้องนะคะ ตกเฉยๆนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะแม่แม่ต้องพาสองสาวของเราออกจากหลักไปทำความสะอาดอาบน้ำนะคะ ทุกเช้าเย็นนะคะแม่แม่จะได้ผ่อนคลายให้กับสองสาวนะคะ FC นะคะแม่แม่ FC นะคะ ลูกชายขวัญอ้วนนะคะแม่แม่บอกว่า FC เจ๊หมื่นนะคะแม่แม่บอก FC เจ๊หมื่นนะคะ <laughs> น้องตะวันนะคะแม่แม่ FC คำหมื่นนะคะ FC ตัวน้อยนะคะ เจ๊หมื่นคนสวย โอ้คำหมื่นไม่ยอมมา <laughs> จับดีๆนะวันนี้น่ะ บรรยากาศแบบลมแรงด้วยน้องทีม <laughs> ไหน นี่นะคะ ลมแรงด้วยนะคะแม่แม่ลมแรงด้วยจะเป็นยังไงนะคะ จับแน่นๆนะ วันนี้บรรยากาศลมแรงมากๆเลย <laughs> จับแน่นๆจับเชือกแน่นๆคำหมื่นค่อยค่อยบอกคำหมื่นค่อยด้วย ค่อยค่อย <laughs> นะคะ โอ้ยเจอเพื่อนด้วยนะคะ เจ๊ขันนะคะแม่แม่เจ๊ขัน นะคะ เจ๊ขันแล้วก็หนุ่มหล่อของเรานะคะแม่แม่โอ้โอ้โอ้เบรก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  <laughs> นะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะพายชัยมงคลนะคะ วันนี้ได้มาเจอเพื่อนมาเจอหนุ่มนะคะแม่แม่อุ้ยดูเจ๊ขัน เจ๊ขันเดินตามคำหมื่นต้อยต้อยเลยนะคะ อืม เจ๊ขันบอกว่าเจ๊หมื่น เธอได้ควานคนใหม่เหรอดูนะคะแม่แม่เจ๊ขันนะคะ อืม อืม อืมนะคะ อืม บรรยากาศบ้านเรานะคะแม่แม่มีสระน้ำขนาดใหญ่นะคะสระส่วนตัวสำหรับพี่น้องชาวช้างทุกๆเชือกเลยนะคะแม่แม่ นะคะ อืม อืม อืมนะคะ มีหนึ่งหนุ่มกับสามสาวนะคะแม่แม่สาวๆก็มีเจ๊ขานมีน้องบัวตองนะคะ มีคำมืนนะคะพี่ชัยบอกว่าฉันเลือกได้เลยนะคะจะชอบสาวเชือกไหนก็เลือกได้เลยนะคะจะชอบเจ๊ใหญ่จะชอบสาวน้อยก็ได้หมดนะคะแม่แม่ก็คือเราสามารถปล่อยให้อยู่ด้วยกันได้นะคะเพราะว่าเป็นช้างที่เราได้อยู่ด้วยกันตลอดนะคะไม่ว่าจะไปแห่งานหรือว่ามาอาบน้ำแบบนี้นะคะแม่แม่ นี่ก็คือสระส่วนตัวของน้องช้างทุกๆเชือกที่อยู่บ้านทลาดนะคะแม่ๆจะมาอาบน้ำที่สระตรงนี้นะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เจ๊ขันไปไหนนั่นเจ๊ขัน <laughs> เจ๊ เออนะคะ อืม อืม <laughs> อืมนะคะ อืม อืม คำหมื่นบอกว่าไม่ทำร้ายควานคนใหม่หรอกนะคะแม่ๆปกติจะวิ่งจะร่าเริงนะคะ <laughs> ต้องมาฝึกหัดกันนะคะแม่ๆอืมควานก็คือควานโต้งควานแฟร์แล้วก็ควานลิงเนาะแม่ๆต้องบอกน้องนะคะเพราะว่าน้องยังไม่เก่งนะคะแม่ๆก็ฝึกหัดกันไปเรื่อยๆเนาะไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นเลยนะคะแม่ๆแต่ว่าการเก็บขยะเก็บมูลช้างนี้น้องทำได้ทุกอย่างทำได้ดีด้วยนะคะแม่ๆแต่ว่าการเป็นควานก็ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะนะคะ อืม <laughs> อย่าพาน้องทีมไปลึกเด้อ <laughs> ไม่ได้ใช่จะวิ่งจับบัวตองนะคะแม่ๆต่อไปจะไม่ใช่จะวิ่งจับคำหมื่นหรือเปล่านะคะพี่ชัยบอกว่าโอ๊ยวุ่นวายเหลือเกินสาวๆนี้นะคะ วุ่นวายมากนะคะสำหรับสาวๆนะคะ มีหนุ่มๆมีน้อยเนาะแม่ๆต้องทำใจนะคะหนุ่มๆมีน้อยนะคะ นะคะ นี่มีแต่สาวๆเลยนะคะพี่ชัยเองเขาก็จำได้นะคะแม่ๆจำแฟนเก่าเขาได้นะคะแม่ๆน้องบัวตองนะคะ เดินมาเป็นแถวเลยนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะโอ้บัวตองบอกอายุน้อยกว่าเพื่อนขอเดินหน้าได้ไหมนะคะพี่ๆจ๋านะคะขอเดินหน้าเลยนะคะเชือกแรกเลยเป็นบัวตองนะคะเชือกที่2เป็นคำหมื่นเชือกที่3เป็นเจ๊ขันเชือกที่4เป็นพายชัยมงคลนะคะแม่แม่บัวตองบอกหนูชอบเดินข้างหน้าค่ะแม่แม่จ๋าหนูไม่ชอบเดินด้านหลังหนูกลัวนะคะดูนะคะ โอ้ภาพอย่างนี้น่ารักมากเลยทำไมเดินต่อแถวเหมือนกับไปแห่งานเลยอะ <laughs> อะไรนะ ซ้อมแห่งาน <laughs> ซ้อมแห่งานนะคะแม่แม่ไม่มีงานแห่นะคะแต่ว่าซ้อมไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะควานโต้งบอกซ้อมไว้ซ้อมไว้นะคะซ้อมแห่งานนะคะ อายุน้อยสุดทำไมเดินหน้าน่ะ อยากเป็นผู้นำเหรอ โอ้ ควานโต้งบอกว่าตามลำดับความสวยนะคะแม่แม่ <laughs> โอ้เชือกแรกบัวตองเชือกที่สองคำหมื่นเชือกที่สามเจ๊ขันเชือกที่สี่หนุ่มหล่อนะคะแม่แม่ผู้ชายมีน้อยนะคะ <laughs> ผู้ชายมีน้อยนะคะแม่แม่ <laughs> พี่ชัยคุมหมดเลยสาวๆตรงนี้พี่ชัยคุมหมดเลย <laughs> ถ้าคุมหลังไม่ถ้าไม่คุมหลังไม่ได้นะคะไม่เดินนะคะแม่แม่พี่ชัยบอกว่าผมต้องคุมหลังนะคะ ไม่คุมหลังนี่สาวๆของเราไม่ยอมเดินนะคะ มิสแกรนด์ท่าลาดนะคะแม่แม่บัวตองบอกว่าฉันสวยสุดขอเดินหน้าได้ไหมนะคะ นะคะ โอ้ต้องส่งสาวสวยของเราเข้าบ้านก่อนนะคะแม่แม่ต้องส่งสาวสวยของเราเข้าบ้านก่อนนะคะ เจ๊ขันบอกว่ามีผลไม้อะไรกินไหมบ้านขมื่นอ่ะ <laughs> ดูนะคะอ๋อไปแวะไป นะคะ นี่นะคะแม่แม่ โอ้แวะบ้านขมื่นแวะไปว่ามีอะไรอร่อยอร่อยกินไหม นะคะ มีอะไรอร่อยอร่อยทานไหม นะคะ อ๋อได้ยิน ข่าวว่าบ้านขมื่นมีสับปะรดมาส่งนะคะก็เลยอยากมาแวะเวียนแวะชมเนาะแม่แม่ เจ๊ขันบอกว่าอ้าวทำไมไม่มีอะไรกินเลยมีอะไรหวานๆกินไหมขมื่นนะคะโอ้มาส่งสาวๆเข้าหลักนะคะ โอ้ยดูนะคะไม่สนใจต้นสับปะรดสนใจแต่ขาที่5ของพี่ชัยนะคะพี่ชัยบอกฉันไม่สนใจอะไรนะคะดูนะคะแม่แม่กอดแต่ขาที่5เขาไว้นะคะ
เท่าหนึ่งของ บัวตอง2 ตัน 5พี่ชัย5 ตันครึ่งหนึ่งเลย5 ตัน 2
พี่ชัย5 ตัน 2บัวตองเท่าไหร่
2 ตัน 5
2 ตัน 5ดูดูดูกอดกอดเจ๊ขันบอกว่าแฟนใคร แฟนใคร ดูดูนะคะแม่แม่ไม่ได้ผูกโซ่นะคะ <laughs> ดูนะคะแม่แม่หันหลังให้อย่างเดียวเลย พี่ชัยเมื่อไหร่พ่อเธอจะใจอ่อนสักทีนะ นะคะ ดูนะคะแม่แม่ ดูนะคะ น่าสงสารน้องบัวตองของเราจังเลยนะคะแม่แม่กอดแต่ขาที่ห้าไว้นะคะ <laughs> พี่ชัยบอกว่าพ่อฉันคุมอ่ะ บัวตองพ่อฉันคุมอยู่นะคะ <laughs> นะคะ ปล่อยให้อยู่กับหนุ่มไปเลยนะคะแม่แม่ไม่สนใจพี่ๆนะคะ ถ้าหนุ่มๆมาหาที่บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะแม่แม่ไม่ยอมสนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ นะคะ นะคะ ก็ มาถึงที่บ้านพี่ชัยของเราก็ได้มาส่งถึงที่บ้านเจ๊ขันก็มาส่งแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ